สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังทุกท่าน เคยได้ยินประโยคเหล่านี้บ้างไหมคะว่าถ้าอยากได้อะไรให้บอกจักรวาล หรือให้คิดถึงสิ่งดีๆที่เราต้องการบ่อยๆ จักรวาลจะส่งสิ่งดีๆกลับมา หลายคนสงสัยว่าจักรวาลคืออะไร จักรวาลรับฟังความต้องการของเราได้จริงไหม หรือที่จริงแล้วมันเป็นแค่การปลอบใจตัวเอง วันนี้เราจะพาไปสำรวจที่มาของความเชื่อเรื่องจักรวาลว่ามาจากไหน และทำไมผู้คนจำนวนมากที่เชื่อเรื่องนี้ พวกเขาถึงได้รู้สึกว่ามันมีพลังที่ยิ่งใหญ่ เรามาย้อนกลับไปให้ไกลกันซะหน่อยนะคะ โดยเริ่มต้นจากเรื่องมนุษย์กับท้องฟ้าในยุคโบราณ ถ้าเรามองย้อนกลับไปในประวัติศาสตร์ตั้งแต่ยุคหิน มนุษย์มักจะมองท้องฟ้าด้วยคำถามที่มีอยู่มากมาย ที่ไม่เคยได้รับคำตอบที่ชัดเจน แม้ว่าวันนี้วิทยาศาสตร์จะสามารถอธิบายเกี่ยวกับดวงดาวที่ระยิบระยับบนท้องฟ้า พระจันทร์ที่ออกมาในตอนกลางคืน และเราตื่นมาพร้อมกับพระอาทิตย์ที่สว่างสดใส แต่คำถามที่ว่าสิ่งเหล่านี้มาจากไหน หรือใครเป็นผู้สร้างสิ่งเหล่านี้ ยังคงเป็นคำถามที่มนุษย์ทั้งในอดีตและปัจจุบันยังคงสงสัยและเป็นปริศนาที่ยิ่งใหญ่ ลองจินตนาการถึงมนุษย์ในยุคก่อนประวัติศาสตร์ค่ะ ที่นั่งรอบกองไฟในคืนที่มืดมิด พวกเขามองขึ้นไปบนท้องฟ้าเพื่อดูดวงดาว ในความเงียบงันและสงบคำถามที่เกิดขึ้นในหัวก็คือ เรามาจากไหน ข้างบนนั้นมีใคร เรามาทำหน้าที่อะไรในโลกนี้ พวกเขามีชีวิตและจิตใจที่เชื่อมโยงกับธรรมชาติ และจักรวาลได้ลึกซึ้งมากกว่าผู้คนในปัจจุบันค่ะ ถ้าย้อนกลับไปจะเห็นได้ว่ามีหลายอารยธรรมโบราณที่สะท้อนให้เห็นความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องเหล่านี้ ชาวอียิปต์มีความเชื่อว่าดวงอาทิตย์เป็นสัญลักษณ์ของชีวิต แสงสว่างและพลังงาน โดยเชื่อว่าราเป็นผู้สร้างผู้ปกครองจักรวาล เทพราได้รับการเคารพนับถือเป็นเทพแห่งแสงที่ให้พลังงาน และให้ชีวิตแก่ทุกสิ่งในโลก รวมทั้งมนุษย์ พืชและสัตว์ต่างๆ ชาวกรีกเชื่อว่าเทพซูส เฮรา และเทพอื่นๆ เฝ้ามองมนุษย์จากยอดเขาโอลิมปัส อินเดียเชื่อว่าจักรวาลหมุนเวียนไม่รู้จบ มีพระพรหมพระวิษณุคอยสร้างและรักษาสมดุล จีนผูกเรื่องราวจักรวาลไว้กับหยินหยาง ดวงดาวถูกใช้ในฤดูกาลและเป็นลางบอกเหตุสำคัญ เพราะฉะนั้นท้องฟ้าในแต่ละวัฒนธรรมจึงไม่ได้เป็นแค่ฉากหลังที่สวยงาม แต่เป็นเหมือนกระจกที่สะท้อนความคิด ความกลัว และความหวังของผู้คน ทีนี้เราข้ามมาดูในฝั่งของวิทยาศาสตร์กันดูบ้างนะคะ มีใครกันบ้างที่เริ่มศึกษาเกี่ยวกับ cosmology หรือว่าจักรวาลวิทยากันอย่างจริงจัง นักวิทยาศาสตร์คนสำคัญที่เป็นจุดเริ่มต้นในการอธิบายเกี่ยวกับเรื่องราวของจักรวาลมีอยู่หลายคนเลยนะคะ เช่น นิโคลัส โคเปอร์นิคัส เป็นคนแรกที่เสนอว่าโลกโคจรรอบดวงอาทิตย์ เปลี่ยนความเชื่อเก่าที่ว่าโลกเป็นศูนย์กลางของจักรวาล ไอแซค นิวตัน อธิบายเรื่องแรงโน้มถ่วง ช่วยให้เราเข้าใจการขับเคลื่อนของดาวเคราะห์และวัตถุในจักรวาล อัลเบิร์ต ไอน์สไตน์เสนอทฤษฎีสัมพัทธภาพทั่วไป อธิบายโครงสร้างของกาลอวกาศและวิธีที่แรงโน้มถ่วงทำงานในระดับจักรวาล เอ็ดวิน ฮับเบิลค้นพบว่าเอกภพกำลังขยายตัวนำไปสู่ทฤษฎีบิ๊กแบงซึ่งเป็นรากฐานของจักรวาลวิทยาสมัยใหม่ ซึ่งทั้งหมดนี้ล้วนสะท้อนถึงวิวัฒนาการของความฉลาดและความใฝ่รู้ของมนุษย์ ที่ร่วมกันถอดรหัสสิ่งที่ยิ่งใหญ่ การศึกษาเรื่องจักรวาลจึงไม่ใช่แค่เพียงการมองออกไปภายนอก แต่มันคือการสะท้อนกลับมาภายในตัวเราว่าเราเป็นใครเรามาจากไหน และเรากำลังเดินไปสู่จุดใดบ้าง บางทีสิ่งที่ทำให้จักรวาลน่าหลงใหลไม่ใช่แค่เพียงดวงดาวหรือกฎธรรมชาติที่ยิ่งใหญ่ แต่คือการที่เรามีความกล้าที่จะตั้งคำถาม และความถ่อมตัวที่จะยอมรับว่ายังมีอีกหลายสิ่งมากมายที่เรายังไม่รู้ และจากตำนานความเชื่อสู่วิทยาศาสตร์มาสู่คำอธิบายด้านจิตวิทยากันบ้างนะคะ เพราะเมื่อเวลาผ่านไปโลกเปลี่ยนจากยุคตำนานของเทพเจ้าเข้าสู่ยุคเหตุผลและวิทยาศาสตร์ แต่ความเชื่อเรื่องจักรวาลก็ยังไม่หายไปค่ะ แม้ในสังคมใหม่จะพูดถึงเรื่องแรงโน้มถ่วง กลไกฟิสิกส์ หรือทฤษฎีบิ๊กแบง เรายังคงได้ยินคำพูดอย่างเช่น บอกจักรวาลถึงสิ่งที่คุณต้องการ จักรวาลจะส่งสิ่งที่เหมาะสมมาให้ สิ่งที่คุณคิดถึงบ่อยๆ จะเกิดขึ้นจริง แล้วทำไมถึงเป็นแบบนั้นล่ะคะ มีคำอธิบายในทางจิตวิทยาไว้แบบนี้ค่ะ ที่จริงแล้วจักรวาลในความเชื่อเป็นเหมือนภาพแทนของความคิดของตัวเราเอง สิ่งที่เราจดจ่อและให้ความสำคัญจะค่อยๆ ส่งผลต่อการกระทำและดึงดูดประสบการณ์บางอย่างเข้ามาในชีวิต ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเราคิดว่าฉันอยากเจองานที่ดี เราจะเริ่มมองหาโอกาสใหม่ๆ พูดคุยกับคนมากขึ้น และกล้าที่จะลองสมัครโอกาสดีจึงจะเกิดขึ้น ถ้าเราเป็นคนที่มองโลกในแง่บวก เรามักจะเข้าหาผู้คนด้วยรอยยิ้ม มีความอดทนที่มากขึ้น คนรอบข้างก็จะช่วยเหลือเรามากขึ้นค่ะ สิ่งนี้เรียกว่า self-fulfilling prophecy หรือว่าคำทำนายที่สมจริงด้วยตัวเองค่ะ เป็นปรากฏการณ์ทางจิตวิทยาที่หมายถึงเมื่อเราคาดหวังหรือเชื่อบางอย่างมากๆ พฤติกรรมและการตัดสินใจของเราก็จะค่อยๆผลักดันให้สิ่งนั้นเกิดขึ้นจริง เราลองมายกตัวอย่างกันดูนะคะ ถ้านักเรียนเชื่อว่าเขาไม่ถนัดการเรียนคณิตศาสตร์ เวลาเรียนก็จะไม่ค่อยใส่ใจ ไม่กล้าถาม ผลสอบออกมาไม่ดี ยิ่งตอกย้ำความเชื่อที่ว่าเขาไม่เก่ง แต่ถ้าเขาเชื่อว่าคณิตศาสตร์อาจจะยาก แต่ฉันก็พอทำได้ นักเรียนคนนั้นก็จะลองพยายาม ลองถามเพื่อน หรือถามคุณครูมากขึ้น คะแนนก็จะค่อยๆดีขึ้น กลายเป็นความมั่นใจ ถ้ายกตัวอย่างของคนที่ทำงาน ถ้าพนักงานเชื่อว่าเจ้านายไม่ชอบฉัน อาจจะหลีกเลี่ยงการพูดคุยหรือทำงานร่วมกันกับเจ้านาย เจ้านายรู้สึกถึงความห่างเหิน ความสัมพันธ์ค่อยๆแย่ลงจริงๆ แต่ถ้าคิดในทางกลับกันว่าเจ้านายน่าจะรอให้ฉันพิสูจน์ตัวเอง อาจจะพยายามสื่อสารทำงานให้เห็นถึงความตั้งใจ เจ้านายอาจจะเริ่มเปิดใจมากขึ้น ความสัมพันธ์ก็จะดีขึ้น ถ้าเป็นเจ้าของธุรกิจที่เชื่อว่าปีนี้เศรษฐกิจไม่ดีขายอะไรก็เจ๊ง ก็จะเกิดการลังเล ไม่ลงทุน ไม่โปรโมทสินค้า ยอดขายตก ธุรกิจย่ำแย่จริง แต่ถ้าเกิดเชื่อว่ายังมีโอกาสในวิกฤต มองหาตลาดใหม่ๆ ปรับกลยุทธ์ ยอดขายอาจจะไม่ถล่มทลาย แต่ว่ารอดและเติบโตสวนทางกับตลาด ซึ่งหลักการทำงานที่สำคัญก็คือ 1. เริ่มจากความเชื่อหรือความคาดหวัง 2. ความเชื่อนั้นส่งผลต่อพฤติกรรม 3. พฤติกรรมของเราทำให้เกิดผลลัพธ์ออกมาตรงตามความเชื่อของเรา ซึ่งสิ่งที่อธิบายไว้ทั้งหมดนี้สามารถเชื่อมโยงกับแนวคิดเรื่องจักรวาลที่หลายคนพูดถึงบ่อยๆ ได้อย่างน่าสนใจเลยนะคะ เวลาที่เราพูดว่าถ้าเราคิดถึงสิ่งดีๆ สิ่งดีๆก็จะเข้ามาในชีวิต หลายคนอาจจะเข้าใจว่าเป็นเรื่องของจักรวาลจัดสรร แต่ถ้าเรามองผ่านเลนส์ทางจิตวิทยา สิ่งที่เกิดขึ้นจริงๆ คือความคิด ความเชื่อของเราที่เข้าไปเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมของเราอย่างต่อเนื่อง จนในที่สุดมันก็เกิดผลลัพธ์ที่เราคาดหวังเอาไว้จริง เมื่อมองในมุมนี้จักรวาลอาจจะไม่ได้เป็นพลังที่ลึกลับ แต่เป็นเสมือนกระจกที่สะท้อนความคิด ความเชื่อและการกระทำของเราให้ออกมาเป็นผลลัพธ์ในชีวิตจริง หรือจะพูดได้ว่าการคิดดีลงมือทำดีไม่ได้แค่ฝากความหวังไว้กับจักรวาล แต่เรากำลังจัดการพลังงานและความตั้งใจของตัวเองให้สอดคล้องกับสิ่งที่เราอยากจะให้เกิดขึ้นจริงในชีวิตของเรามากยิ่งขึ้น นี่คือเหตุผลที่ความเชื่อเรื่องดึงดูดสิ่งดีๆจากจักรวาลได้รับความนิยม แม้ว่าจะดูเป็นเหมือนแนวคิดเชิงจิตวิญญาณ แต่มันก็สอดคล้องกับหลักจิตวิทยาที่บอกว่า เพราะเรามีความคิดจึงทำให้เกิดพฤติกรรม และพฤติกรรมส่งผลให้เกิดผลลัพธ์ตามที่ต้องการค่ะ นอกจากนี้ยังมีแนวคิดเรื่องกฎแห่งแรงดึงดูดจากหนังสือชื่อดัง The Secret ที่พูดถึงพลังงานความคิดที่เราสามารถดึงดูดสิ่งที่เราต้องการเข้ามาได้ เพราะความคิดเปลี่ยนการสั่นสะเทือนพลังงานในตัวเรา ซึ่งจะเชื่อมโยงกับพลังงานของจักรวาล แม้วิทยาศาสตร์จะยังมีการถกเถียงกันอยู่ แต่สิ่งที่น่าสนใจในความเชื่อนี้ก็คือ สิ่งที่ทำให้ผู้คนรู้สึกว่าพวกเขามีพลังในการควบคุมชีวิตตัวเอง แทนที่จะรู้สึกว่าเป็นเหยื่อของโชคชะตา มาดูในส่วนของงานวิจัยทางจิตวิทยาที่น่าสนใจกันบ้างนะคะ เกี่ยวกับพลังงานของเจตจำนงหรือว่า intention พลังของการพูดคุยกับสิ่งที่เราเชื่อว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือจักรวาลในความหมายที่เป็นนามธรรม การตั้ง intention เจตจำนงก่อนนอน มีนักจิตวิทยาค้นพบว่า การที่เราตั้งใจคิดถึงปัญหาเรื่องใดเรื่องหนึ่งก่อนนอน เช่นบอกกับตัวเองว่า ฉันอยากหาทางออกที่ดีกว่านี้เกี่ยวกับงานนี้ได้ยังไงบ้าง ทำให้สมองเข้าสู่โหมดจัดลำดับความคิดใหม่ ระหว่างการนอนหลับ สมองส่วนที่เกี่ยวข้องกับความจำและการแก้ปัญหา จะเชื่อมโยงข้อมูลต่างๆ เข้าด้วยกันโดยอัตโนมัติ เป็นการกระตุ้นกระบวนการทางปัญญาของสมองในช่วงการนอนหลับ โดยการโฟกัสไปที่ปัญหาหรือเป้าหมาย สมองจะยังคงทำงานในระดับใต้สำนึก เพื่อประมวลผลข้อมูลที่เกี่ยวข้อง เชื่อมโยงกับความทรงจำและค้นหารูปแบบใหม่ๆ ในระหว่างการนอนหลับ ซึ่งเป็นช่วงที่สมองมีการจัดระเบียบข้อมูลและสร้างความเชื่อมโยง ที่อาจจะเกิดขึ้นได้ยากในสภาวะตอนที่เราตื่น และเมื่อเราตื่นขึ้นเราอาจจะรู้สึกถึงความกระจ่าง หรือเกิดความคิดใหม่ๆ ที่เป็นผลมาจากการทำงานอย่างต่อเนื่องในสมองในช่วงที่เรากำลังพักผ่อน โดยส่วนตัวแล้วนะคะ เคยได้ยินเรื่องเล่าแบบนี้จากการสัมภาษณ์บุคคลที่มีชื่อเสียงมาบ้างพอสมควร เช่นนักแต่งเพลงที่ตื่นขึ้นมาจดเนื้อเพลง คำร้องทำนอง ตอนที่พวกเขานอนหลับแบบกึ่งหลับกึ่งตื่น หรือว่าบางคนนอนหลับแล้วฝันว่ามีคนมาบอกสูตรลับอาหาร จนต้องรีบตื่นขึ้นมาจดไว้ หรือบางทีแม้จะไม่ตื่นก็ยังจดจำได้ดีในตอนเช้าที่ตื่นขึ้นมา และพอทดลองทำก็ได้ผลลัพธ์ที่ไม่น่าเชื่อว่าอร่อยจริงๆ เรื่องราวเหล่านี้มักจะเป็นประสบการณ์ส่วนบุคคลที่อาจจะไม่ได้เกิดขึ้นกับทุกๆคนนะคะ แต่สำหรับคนที่ฝึกฝนสมาธิแล้วก็มีสติ จะสามารถตั้งเจตจำนงก่อนนอนได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น และเห็นผลที่เกิดขึ้นได้อย่างชัดเจนมากกว่าคนที่มีจิตใจที่ฟุ้งซ่านค่ะ ข้อที่2ค่ะ การพูดคุยกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือจักรวาล แม้ในมุมของวิทยาศาสตร์จะยังไม่มีข้อยืนยันว่าจักรวาลได้ยินเราจริงหรือไม่ แต่สิ่งที่แน่นอนมากคือพฤติกรรมนี้ช่วยเยียวยาจิตใจ งานวิจัยหลายชิ้นเชื่อว่าเมื่อเราพูดคุยหรือภาวนากับสิ่งที่เราเชื่อว่าใหญ่กว่าเรา เช่นพระเจ้า สิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือแม้แต่จักรวาล ความเครียดของเราลดลง ความรู้สึกโดดเดี่ยวน้อยลง และเรายังมี sense of meaning ความรู้สึกที่ชีวิตมีความหมายมากขึ้น นี่ไม่ใช่เพราะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตอบรับเราเสมอไปนะคะ แต่อาจจะเป็นเพราะว่าการพูดคุยได้ระบายได้แสดงความตั้งใจ ทำให้เราได้ทบทวนตัวเองและรู้สึกว่าเราไม่ได้อยู่คนเดียวในโลกนี้ ข้อที่ 3 การสร้างพลังภายในจากความเชื่อ ความน่าสนใจก็คือต่อให้คนคนนั้นไม่ได้เชื่อจริงจังว่าจักรวาลได้ยินสิ่งที่เราต้องการไหม แต่การที่เขาเลือกที่จะตั้งใจหรือทำความฝันของตัวเองออกมา คล้ายกับเป็นการที่ยืนยันกับตัวเองว่านี่คือสิ่งที่ฉันต้องการ นี่คือสิ่งที่ฉันให้ความสำคัญ การทำแบบนี้นี่เองค่ะ ช่วยกระตุ้นให้สมองแล้วก็จิตใจของเรา ค่อยๆ ปรับพฤติกรรม และเกิดการตัดสินใจไปในทิศทางเดียวกับเป้าหมาย หรือความตั้งใจนั้น ยกตัวอย่างนะคะ คนที่บอกกับจักรวาลว่าฉันอยากจะมีงานที่ใช่ อาจจะเริ่มสังเกตโอกาสรอบตัวมากขึ้น หรือกล้าที่จะออกจากงานเดิมเพื่อค้นหาสิ่งใหม่ สรุปก็คือการพูดคุยกับจักรวาลไม่ว่าจักรวาลจะฟังอยู่จริงหรือไม่ มันเป็นการช่วยเราได้จริงในแง่ของจิตวิทยา มันคือการปลุกพลังภายในสะท้อนตัวตน และค่อยๆผลักดันเราไปสู่ทิศทางที่เราต้องการได้ค่ะ เพราะสุดท้ายแล้วความหวังของมนุษย์กับการเชื่อมโยงกับจักรวาล ไม่ได้เป็นแค่เครื่องมือที่ต้องการจะสร้างความสำเร็จ แต่มันคือการตอบสนองความต้องการลึกๆในใจของมนุษย์ค่ะ เพราะมนุษย์ทุกคนล้วนโหยหาความเชื่อมโยง เราต้องการความรู้สึกที่ว่าเราไม่ได้อยู่ตัวคนเดียว และเราต้องการมีความหมายกับใครบางคนหรือกับบางสิ่งบางอย่าง แม้ว่าเรามองไม่เห็น แต่เป็นการเชื่อมโยงกันในด้านของความรู้สึก เราต้องการให้เสียงของเราส่งไปที่ไหนสักที่หนึ่งและสามารถรับรู้ความต้องการของเราได้ และแม้ว่าในความรู้สึกของแต่ละคนจะนิยามความหมายของคำว่าจักรวาลแตกต่างกันออกไป สำหรับบางคนจักรวาลอาจจะหมายถึงพระเจ้าสำหรับบางคนอาจจะหมายถึงพลังงานธรรมชาติ หรือสำหรับบางคนอาจจะหมายถึงความบังเอิญที่มีความหมาย เวลาที่เราขออะไรจากจักรวาล มันอาจจะหมายถึงการที่เรากำลังบอกความต้องการของเราออกมาอย่างชัดเจน และเมื่อเราตระหนักถึงความต้องการนั้นอย่างแท้จริง เราก็จะเริ่มมองเห็นหนทางที่จะไปถึงมันให้ได้ เพราะความหมายของจักรวาลอาจจะไม่ใช่แค่ฟิสิกส์ ไม่ใช่แค่ดวงดาวบนท้องฟ้า แต่มันคือการที่เราตระหนักว่าเราคือเศษเสี้ยวเล็กๆของบางสิ่งที่ใหญ่กว่าตัวเรา และเรามีสิทธิ์ที่จะฝัน และเมื่อเราส่งเสียงความต้องการและความหวังออกไป มันอาจจะดูเป็นเหมือนเสียงเล็กๆที่หายไปในอวกาศอันกว้างใหญ่ แต่แท้จริงแล้วมันคือเสียงสะท้อนที่กลับมาหาเรา เป็นเสียงที่คอยย้ำเตือนว่าเราไม่ได้เฝ้ารอจักรวาลให้เข้ามาเปลี่ยนชีวิตเราเพียงอย่างเดียว แต่เราต่างหากคือผู้ที่ลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลง จักรวาลจึงไม่ใช่แค่เพียงผู้ที่ให้พร แต่เป็นเหมือนกระจกบานใหญ่ที่สะท้อนให้เราเห็นถึงพลังงาน ความกล้า และความพยายามที่เรามีอยู่ในตัวเองมาตลอด สุดท้ายแล้วบางสิ่งที่สำคัญที่สุดอาจไม่ใช่คำตอบที่ยิ่งใหญ่จากจักรวาล ไม่ใช่การที่เรารู้ที่มาหรือจุดหมายปลายทาง หรือเหตุผลที่แท้จริงของการมีชีวิตอยู่ แต่อาจจะเป็นการเดินทาง การได้เฝ้าตั้งคำถาม การได้ค้นหา การได้ล้มและลุกขึ้นอีกครั้ง และเหนือสิ่งอื่นใดคือการได้รู้ว่า แม้ว่าเราจะรู้สึกตัวเล็กสักแค่ไหน แต่เราก็เป็นส่วนหนึ่งของความยิ่งใหญ่ที่ไม่มีที่สิ้นสุดนี้ เป็นเศษเสี้ยวส่วนหนึ่งที่สำคัญ เป็นประกายเล็กๆที่ร่วมถักทอเรื่องราวของจักรวาลนี้ขึ้นมาค่ะ และบางทีการมองท้องฟ้าอาจไม่ได้ทำให้เรามีคำตอบ แต่มันอาจจะทำให้เรามีความหวัง ความหวังที่จะเป็นตัวเราในแบบที่ดีที่สุด และความหวังที่จะไม่หยุดค้นหาความหมายของการมีชีวิตอยู่ ภายใต้จักรวาลที่งดงามและลึกลับแห่งนี้ค่ะ ขอให้ทุกพลังงานและความเชื่อเกี่ยวกับจักรวาลของคุณนำพาคุณไปสู่ชีวิตที่งดงามและมีพลัง ใน EP ต่อๆไปหวังว่าเราจะได้มาพูดคุยกันเกี่ยวกับหัวข้อของพลังงานของจักรวาลในหลายๆมิตินะคะ ถ้าชอบหัวข้อไหนหรือว่าอยากคุยเรื่องอะไร คอมเมนต์มาคุยกันได้ค่ะ ขอบคุณที่อยู่ด้วยกันในวันนี้ แล้วพบกันใหม่ใน EP หน้า สวัสดีค่ะ